กลองสะบัดชัย คือกลองที่อยู่คู่อาณาจักรล้านนามาแล้วหลายศตวรรษ จากกลองเพื่อการศึกสู่การให้สัญญาณในศาสนาพิธีแปรเปลี่ยนตามกาลเวลาจนกลายเป็นการแสดงเพื่องานมงคลที่ผสมผสานประเพณีและวัฒนธรรมล้านนา ศูนย์การเรียนรู้เยาวชนรักถิ่นเกิดหมู่บ้านหนองปลามันวัดสว่างเพชรจังหวัดเชียงใหม่ ครูน้องธนวัฒน์ราชวังนำประสบการณ์ความรู้ที่มีมาถ่ายทอดให้กับนักเรียนและผู้ที่สนใจเพื่อการเรียนรู้ที่เข้าใจง่ายขึ้นและมีประสิทธิภาพโดยมีปัจจัยสำคัญหลัก ห้า ข้อ ดังนี้ หนึ่ง ใช้วัดเป็นพื้นที่ตั้งศูนย์การเรียนรู้โดยมีแนวคิดที่ว่าวัดคือศูนย์กลางของชุมชนถ้าตั้งศูนย์กลางเรียนรู้ที่บ้านเมื่อวันหนึ่งเมื่อเจ้าของบ้านผู้ให้ความรู้ไม่อยู่ทำแหล่งเรียนรู้แล้วแหล่งเรียนรู้อาจปิดตัวลงและความรู้นี้อาจหายไป แต่ถ้าเป็นแหล่งเรียนรู้ของชุมชนที่คนในชุมชนเป็นเจ้าของร่วมกันทุกคนจะช่วยดูแลรักษาและสืบสานต่อไป สอง ไม่ยึดติดกับขนบเดิมๆแต่พัฒนาต่อยอดผสมผสานศิลปะการแสดงกองสะบัดชัยและวัฒนธรรมล้านนาเข้ากับศิลปะการแสดงอื่นๆเช่นท่วงท่าการต่อสู้ของมวยล้านนาและการไร่รำมวยจีนกับศิลปะตีกลองสะบัดชัยเพื่อสร้างสรรค์รูปแบบการแสดงใหม่ๆให้ทันยุคสมัยตอบรับกับความต้องการของผู้ชม สาม ถ่ายทอดความรู้แบบพี่สอนน้องโดยให้รุ่นพี่ดูแลรุ่นน้องและส่งต่อความรู้กันตามลำดับผลที่ได้คือผู้เรียนวัยเด็กเข้าใจภาษาของรุ่นเดียวกันและรุ่นใกล้เคียงได้ง่ายและรุ่นพี่ผู้สอนได้ฝึกการเป็นพี่เลี้ยงในการถ่ายทอดความรู้เป็นการปลูกฝังความพร้อมเพื่อจะกลายเป็นแหล่งเรียนรู้ใหม่ต่อไปในอนาคต สี่ ให้อิสระทางความคิดที่จะสามารถเลือกที่จะเรียนรู้ตามความชอบและความถนัดของตนโดยมีครูน้องดูแลและแนะนำอย่างใกล้ชิดและเปิดโอกาสให้ทุกคนนำเสนอความคิดใหม่ๆเพื่อพัฒนาการแสดงต่อไป ห้า ให้โอกาสเยาวชนชาติพันธุ์เด็กชาวไทยใหญ่ที่ไร้สัญชาติเข้ามาเรียนตีกลองเป็นกิจกรรมยามว่างนอกเวลาเรียนและสามารถต่อยอดไปสู่อาชีพในอนาคตได้รับการยอมรับจากคนในชุมชนและกลายเป็นฟันเฟืองสำคัญในการสืบสานวัฒนธรรมท้องถิ่นต่อไป
ในการที่เราทำศูนย์เรียนรู้สักอย่าง ผมว่าในเส้นทางที่เราทำมันจะเจออุปสรรคเสมอ ปัญหามันจะเกิดเสมอเลยขอให้คิดอย่างเดียวว่าถ้าเรายังอยู่ความหวังที่เราทำ มันต้องไปให้ได้ เรามีหัวใจที่จะให้ใครก็ได้ คนรับมันจะมาเอง เดี๋ยวมันก็มาเอง